โอ้ย ตีไฟฉุกเฉินไว้เด้ ไม่เขามาหายอะไรบ้าง จอดรถอะไรตรงนี้เอา จอดตรงนี้แหละ ไฟฉุกเฉินออกไฟเลี้ยวออกจบข่าว มาแต่ป่า มาแต่อัน ชนบท เป็นวิน ยี่สิบสามองศาได้จ้าตอนนี้ครับกลับบ้านแล้วไปส่งโซเฟียมาแล้วโซเฟียก็ไปหาหมู่เขาเฮือนใกล้กันนั่นแหละ หมู่ห้องเดียวกันพ่อเขาเป็นหมู่กัน เขาย้ายมานำกัน ส่วนสั้นตูอยู่บ้านอยู่อยู่บ้านกับแม่อยู่ ยังไม่อยากกลับเพิ่นว่า แต่ไม่ได้อยากย้ายมาอยู่กับคุณแม่นะแค่อยากอยู่กับแม่นานๆหน่อยเพิ่นว่า อย่าทางเขาป่าเขาป่าเขาดง ทางลัดประสัน ทางลัดกับทาง ทางลัดกับทางตรงอันไหนใกล้กว่ากันมันว่าไม่ใช่ว่าตรงกับลัดไหม เจ้าให้คำตอบเลยบ่ ทางตรงกับทางลัดประสัน เมื่อเจ้าตัดสินเลยบ่ว่าทางไหนไกลกว่ากัน ลัดกับตรงเนี้ย ตรงมันสิบ่ไกลกว่าบ่ ลัดมารู้ลัดกับตรงมันแตกต่างกันตรงไหน เจ้าอธิบายขยายความมาทางลัดกับทางตรง อันไหนใกล้กว่ากันเต ก็มีป้ายรถเมล์อยู่เด้อเห็นมานะมันก็เศร้าแลนหรอบ่มีแต่ป้ายซะ เบิดยุคเบิดสมัยแล้วเอาที่ถนนในป่าในเขาได้จัดมา ขับรถก็ต้องระวังนะคะถึงจะรถน้อยแบบเผื่อมีสัตว์พวกกวางพวกเก้งมันแลนตัดหนาเขาผู้เด้ในป่ามีสัตว์นะจ๊ะ อืม ทางซ้ายทางขวาก็สูงอยู่เด้ เพื่อการขับรถ เส้นทางนี่ครับมาสี่สามปีแล้วหกปี เที่ยวขับหกปี เที่ยวหับลูกส่งลูก เมื่อน้ำมันเป็นแสนละมั้งตะคาแลนส่งลูก ตามกฎหมายเนาะ ตามข้อตกลงสัญญากันดูแลลูกร่วมกัน เลิกทะเลาะกันได้แล้วพ่อลูก สี่โมงจะตอนเนี้ย สี่โมงสิบสองนาที เขียวยุ่งต้นบางบุรีบางบุรีมันบ่เป็นตาเอาเลยเขาย่างเขาเบิ่งแล้ว ไม่เป็นตา เพราะเนี่ยภาคภาคเหนืออาจจะหมักไม่หลายก็ได้ภาคใต้อาจจะหมักไม่หลายบ่รู้แต่ว่าข่อยย่างเขาเบิ่งในโซนที่เคยเก็บ บ่มีดอกบ่มีหมากเฮ็ดแค่แว่อยู่เฮ็ดต้นต้นสองสามดอกมันบ่เป็นพงเป็นพวงไหม บ่เป็นพวงอ่ะ บ่ดกว่าไงซะ บ่แม่นในป่าเนี่ยกันในป่าในเขาอยู่เด้อถนนเส้นนี้ทางซ้ายขวาก็จะมีซอยบ้านคนไปสนีกับมหอดจ้า เนี่ย ความเจริญเบิ่งก็จังอยู่ในป่าในเขากันในป่าในเขาแหละแต่ว่า ก็มีเงื่อนมีสร้างคนเงื่อนกับท่านสมัยก็ในเมืองนี่แหละจ้า เอาก็เฮ็ดอยู่สะอาดสะอ้าน ระวังหนาหนาวก็ต้องเฮ็ดเฮือนเซฟความอุ่นตัว จมผู้เดียวก็เป็นนะ จมแล้วไปหลับในไหม เขาบ่ได้แล่นเกินความเร็วเด้อถ้าตั้งกล้องอยู่หน้ารถมันจะคล้ายว่าเกินความเร็วแต่ว่าบ่บ่ได้เกินความเร็ว คันตั้งกล้องหน้ารถมันจะเป็นจังซี่เป็นภาพไปขายว่าแล่นเร็ว แต่ไม่ได้วิ่งเร็วนะคะ นี่มองนี่มันสิมีหงส์นี่ฟังสายมือตะปีนี่ท่านได้เห็นอยู่ ไขมาสาโพด ถ้ายังบ่ปลูกเขาเอ้ยบ่แมนอาจจะเป็นตอนเก็บเกี่ยวแล้วนี่หงส์สิหลายอันมองปลาเขาเขียวเห็นปะ หงส์เต็มเลยนะหงส์คือสัตว์สงวนห้ามฆ่าห้ามทำร้ายเขาห้ามรบกวนเขานะ ผิดกฎหมาย หงส์อ่ะ เออครับเจ็ดสิบนี่ล่ะนี่มันค่อยครับเจ็ดสิบเส้นนี้ครับเจ็ดสิบมาเลย แต่กล่องมันอยู่หน้ารถมันคล้ายๆว่าอุ้ยทำไมขับเร็วจังไม่ได้ขับเกินความเร็วนะคะ เดี๋ยวก็มวนหญ้าขาวๆเก็บไว้ให้สัตว์เลี้ยงหาน้ำ หญ้าอาหารสัตว์ ยี่สิบสามองศาจ้าสวัสดีทุกท่านค่ะ ตาเบิ่งถนนบ่เด้อว่าได้เบิ่งโทรศัพท์เด้ ขับแค่เจ็ดสิบความเร็ว อยู่ป่าอยู่ดงข้างนอกโอ้ ข่อยบ่ได้คือต้อมอันใส่หมากบลูเบอร์รี่เด้เพราะข่อยบ่ได้มีแห้งไปเก็บแล้ว ดกบ่ดกข่อยก็บ่ได้เดือดร้อนเนี่ย แม่นไปเก็บกับไปเก็บมาไว้ใส่ถ้ากินใส่เฮ็ดเอาใส่ซองพิเศษขนมเท่านั้น ไม่ได้เดือดร้อนว่าผลไม้จะเยอะไม่เยอะนะจ๊ะ ห้าสิบเกียรตินี้เขาขายห้าสิบเพราะมีบ้านพักอาศัยเห็นบ่ เขตชุมชนหรือเขต ผู้พักอาศัยบ้านหลายหลังแถบ ขับแค่ห้าสิบ หลังจากนั้นก็เจ็ดสิบ เลยไปจักหน่อยก็ความเร็วเจ็ดสิบ หกสิบ มันมีคนอยู่เด็กหน่อยเห็นมั้ย เราขับเร็วไม่ได้เขาจำทะเบียนรถรถสวยเนี่ย หกสิบ เอาผู้เดียวก็เป็นได้ข่อยแค่